ภูมิปัญญาด้านวิถีชีวิต ลักษณะบ้านเรือน หนึ่ง ใส่กับฟัน อดีตกลุ่มชาติพันธุ์ขมุจะนิยมตั้งถิ่นฐานตามป่าเขา อยู่กับธรรมชาติ จึงมีการล่าสัตว์ป่าเป็นอาหาร แต่การล่าสัตว์ยังขาดอาวุธ หรือเครื่องมือ ดังนั้นคนขมุจึงคิดค้นที่จะประดิษฐ์อาวุธขึ้น เพื่อที่จะจับหรือดักสัตว์ป่า แล้วกลุ่มชนเผ่าขมุได้ประดิษฐ์กับดักขึ้นมา ภาษาขมุเรียกว่ากับ ขึ้นมาดักรอบๆบริเวณพืชผล เพื่อจับสัตว์ขนาดเล็ก เช่น หนูใน กระรอก นก ตุ่น งู และอื่นๆ ชาวขมุมีความเชื่อว่าการใส่กับนั้น ก่อนเริ่มตั้งแต่วันออกไปตัดไม้ทำกับ ผู้ทำจะต้องดูฤกษ์งามยามดีเสียก่อน วันนั้นจะต้องไม่ตรงกับวันที่คล้ายบรรพบุรุษในบ้านตาย การทำอุปกรณ์กับประกอบไปด้วย หลัก เสาหลักปลายแหลม ทำจากต้นไม้ไผ่ แป้นของกับ คันกับ เชือก กระนัง เล็ง ประไต และก่อนจะออกจากบ้านจะมีข้อห้ามดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง ห้ามให้คนหรือแขกแปลกหน้าทักเด็ดขาด สอง ห้ามเจอผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ระหว่างทาง เพราะมีความเชื่อว่าการทำกับจะถือว่าหมดความขลัง และจะดักสัตว์ไม่ได้สักตัว ถ้าเหตุการณ์ที่กล่าวมาเกิดขึ้นก็ให้กลับบ้านแล้วค่อยไปทำในวันถัดไป ส่วนอุปกรณ์ของกับทุกชิ้นเมื่อทำเสร็จแล้วจะต้องรมควันไฟและไฟก่อน เพราะเชื่อว่าถ้าไม่ได้รนเวลานำมาดักสัตว์ป่า เมื่อสัตว์มาใกล้จะได้กลิ่นตัวเราและได้กลิ่นไม้จากอุปกรณ์แล้วสัตว์จะไม่เข้ามาใกล้